สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนี่คือรายการชิงช้าสวรรค์เวลาดีๆสี่โมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้ครับชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์
คำว่า theater มาจากไหนนะคะ อยู่ที่สถานที่ถ่ายทำค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราถ่ายทำกันที่โรงละครอักษรา King Power ค่ะ เป็นโรงละครที่สวยมากๆเลยนะคะ ประเดิมช่วงนี้เลยนะคะ ช่วงแรกค่ะ ช่วงหอเกียรติยศค่ะ เราจะพูดถึงน้องๆนะคะ ที่เข้ามาประกวดในรายการของเรานะคะ จนประสบความสำเร็จนะคะ ได้ได้ถึงเป็น champ of the champ เลยนะคะ
ครับ
ถ้าเอ่ยชื่อโรงเรียนอุตรดิตถ์เนี่ยเอ๊ะเริ่มคุ้นละ
อ้าว
อ่า และเป็น champ of the champ ปีที่ห้านะคะ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นั่นคือน้องอาร์มอุตรดิตถ์ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ สวัสดีโอ้โห
สวัสดีค่ะ สอนคีรีน้อย
ครับผม
อ่า
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา พี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน
ไม่รู้จะว่าเขาเป็นคนที่รูปหล่อหรือรูปเหรียญดี
นั่น
แต่ก็หน้าตาดีขึ้นคนเรานี่นะเวลามีชื่อมีเสียงขึ้นมาพอโด่งดังขึ้นมาราศีเท่าแก่จับเลย
อ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวอีกทีว่าเป็นใครมาจากไหนคะ
แนะนำเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ นายสรายุทธบุญหวานะครับหรือว่าน้องอาร์มนั่นเองครับผม
ถามหน่อย
ครับ
แล้วมาเป็นนักร้องได้ยังไง เอาที่แบบก่อนจะมาเป็นนักร้องโรงเรียนอุตรดิตถ์เลย
ก่อน อ๋อครับ
เป็นใครมาจากไหนเรียนที่ไหน
ก็ ตอนนั้นก็อาร์มอยู่ม สาม นะครับที่ไปสอบเข้าม สี่ ที่โรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับผมก็ พอสอบเข้าไปอยู่ในโรงเรียนปุ๊บประมาณ อยู่ไปประมาณ สามสี่ เดือนครับก็จะเห็นวงเขาซ้อมกันอยู่ ซ้อมกันอยู่ในในห้องซ้อมเล็ก
อืม
มีนักร้องไหมตอนนั้น
ๆมีประมาณสองคนครับ
อ๋อ
ครับผมแดนเซอร์ก็ก็ยังไม่มีเลยครับก็คือเป็นเขากำลังตั้งวงใหม่
ซ้อมร้องกันอยู่
ครับผมนะครับก็ได้ด้วยตัวที่อาร์มชอบชอบร้องเพลงลูกทุ่งนะครับผมก็เลยเอ่อ เข้าไปสมัคร ก็คือแบบอยากร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปสมัครกับคุณครูครูก็ลองให้
อืม
test เสียงดูครับผม
เพลงอะไรที่เทสวันนั้น
คาถามหานิยมของพี่แอลยอดรักครับ
โอ
โอมเลย
<laughs> ครับ
แหมเหมือนเป่าครูด้วยเลยโอมสรุปครูรับเลย
้ โอมโอมเลย
ก็ครูรับเลยครับครูรับมาแล้วก็ฝึกร้องได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ครับ
ก็เขาก็ตกลงกันว่าอัด demo ส่งชิงช้าสวรรค์กันดีไหม
นั่นโอ้ตัดสินใจเร็วมากเลย
ตั้งวงได้อาทิตย์เดียวครับ
ผลที่สุดก็ทำ demo ส่งกับบริษัท Workpoint
<laughs> ครับผม
เจ้าของรายการชิงช้าสวรรค์
ครับ
แล้วผลตอบรับเขารับเลยเหรอ
ก็ ถัดมาประมาณเดือนหรือสองเดือนก็ได้ได้ได้การได้รับการตอบรับครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ที่มาประกวดในรายการชิงช้าสวรรค์เป็นไงความรู้สึก
โอ้โหครั้งแรกนี่คือเอ่อรู้สึกดีใจตั้งแต่ทีมงานตอบรับไปแล้วนะครับว่าจะได้เข้ามาแข่งขันรายการชิงช้าสวรรค์นะครับผมก็พอรู้ว่ารายการตอบรับแล้วก็โอ้โหรีบฝึกซ้อมกันแบบไม่หยุดเลยครับก็คือทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซ้อมซ้อมซ้อมพอได้มาแข่งขันครั้งแรกก็ก่อนเข้ารายการต้องบอกว่าคือขาสั่นตลอด
เออ
<laughs> ครับผมก็คือเป็นครั้งแรกด้วยครับ
เออ
ประมาททีมงานไฟแสงสีเสียงฉากเฉิงของ Workpoint หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับผม
โอ้
ย้อนย้อนไปนิดนึงโรงเรียนอุตรดิตถ์นะคะคือรายการของเราเนาะนั้นทำมาก็คือปีนี้เข้าปีที่หก
ก็คือ ครับ
ครับ
อุตรดิตถ์เนี่ยมาแข่งขันกับเรากี่ปี
ปีแรกเลยครับ
ปีแรกเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เป็น
ครับผม
champ of the champ เลย
บ้าแล้ว
ครับ
ซึ่งไม่เคยมีโรงเรียนไหนทำเหมือน
บ้า
ไม่เคยมีโรงเรียนไหนทำมาก่อนแล้วทำได้ขนาดนี้ซึ่งแบบว่าทุกคนก็งงมากแล้วก็งงที่ว่าโรงเรียนอุตรดิตถ์เป็นม้ามืดมาจากไหนแล้วนักร้องนี่มายังไง
ครับผม ผมว่าเกี่ยวกับน้องสังเกตไหมหลายๆโรงเรียนเนี่ยเขาจะร้องเพลงรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
แต่น้องอาร์มมาใช้บทเพลงของสอนคีรีศรีประจวบ
ใครจะไงก็ช่าง
เนื้อร้องทำนอง ทุกอย่างมันมันเพราะไงแล้วบังเอิญน้องอาร์มเนี่ยเข้าใจในเนื้อเพลงของสอนคีรีแล้วก็เอามาร้องมันอินไหม
ในบทเพลง ใช่ใช่ สมว่าอย่างนี้ขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ด้วย
ครับใช่ครับผม
ตอนแรกที่คุยกันเลยเนี่ยทำไมจู่ๆนำบทเพลงของอาจารย์สอนคีรีมาร้อง
อ๋อเอ่อบทเพลงของสอนคีรีนำมาร้องในรอบที่สามครับ
รอบที่สาม
รอบแรกเป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าห่วงแม่ห่วงแฟนครับผมของมดครับ
ของของใครคะ
มดแดง
อ๋อมดรังสิมันนะคะ
มดรังสีมันครับมดรังสีมัน
ฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะ แก้วตาของพี่เพราะว่าปีนี้ตัวพี่จะบวช
สวัสดีครับ เอ่อผมชื่อนายสรายุทธบุญหวาครับตอนนี้อายุเอ่อสิบเจ็ดปีแล้วครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ
น้องอาร์ม
ก็ ครับ
ครับ
ตื่นเต้นนะคะน้องอาร์ม
ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ไม่เป็นไรพี่ส้มกอด
เอ้ย
อะไรล่ะ
ไอ้นี่ก็ไม่รู้จักสะบัด
แล้วทำไมตอนหลังมาสามสี่ห้าที่ว่าเข้ารอบแชมป์รอบประกวดที่รอบเขาเรียกรอบลึกๆคือยิ่งลึกก็คือยิ่งมันยิ่งเขี้ยวอ่ะ
อือฮึ
ครับผมมันมันครูเห็นเห็นแววเรานะครับล่องเสียงไปคล้ายๆสอนคีรีครับ
อ๋อ
ครับผมก็ครูก็เลยหยิบผลงานเพลงของคุณครูสอนคีรีมาให้
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วคงไม่คลาดถ้าเราทำบุญร่วมชาติขอยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา
อีกโรงเรียนมาก็สวยขึ้นอีกโรงเรียนจากอุตรดิตถ์มาก็ก็หล่อขึ้น
ค่ะ ปากแดงโชว์เนี่ย
โอ้โห
โอ้
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า หอมเอ่ยหอมกลิ่นแก้มนวล กลิ่นยังอบอวนย้อนสาย ลมหวนชื่นชู
เมื่อก่อนเคยร้องไหม
ร้อง ไม่เคยนะครับสมัยก่อนร้องเพลงของพี่แอลยอดรักครับ
เออ
อ๋อชอบยอดรัก
ครับผม
แล้วมาร้องสอนคีรีเนี่ยถามจริงแล้วประทับใจอะไรในบทเพลงของสอนคีรีศรีประจวบ
ต้องบอกเลยนะครับว่าความความประทับใจนี่คือ ประทับใจทุกอย่างนะครับเรื่องเรื่องบทเพลงนี่คือ ก็คือบทเพลงที่มีความหมายตรงตรงมากนะครับคือแบบฟังแล้วเพราะมากเลยครับเป็นเพลงเก่าๆครับ
นี่จะบอกอะไรให้นะเสน่ห์ของสอนคีรีศรีประจวบเท่าที่รู้และคุยกับครูเพลงนะ
ค่ะ
สายันสัญญาก็ดีพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ดีลูกเอื้อนบางลูกใช้ของสอนคีรี
อ๋อ
ใช้ของสอนคีรี
อย่างนี้น้องอาร์มไปแกะจากเทปเลยไหมคือแบบต้องเป๊ะเลยไหม
ใช่ครับก็นั่งนั่งฟังจากเทปที่คุณครูร้อง
โอ
ครับผม
้
และสอนคีรีนี่เสน่ห์นะอามการร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยเสน่ห์ของเพลงลูกทุ่ง
พี่พี่โน้ตยกตัวอย่างสักนิดสิ
อ่าอย่างของสอนคีรีสมมติว่าโน้ตตัวเดียวเนี่ยเขาสามารถเอื้อนได้ได้หลายหลายหลายตัวโน้ตมากอย่างเข็ดแล้วกลัวแล้วแม่แก้วตาอย่าเข้ามายุ่งกับชีวิตฉันเลยเนี่ยไม่ไม่ใช่เลยอย่างเดียวเล
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ยเงี้ยแล้วก็ร้องลมเดียวได้เก่งมาก
เออ แล้วพอเริ่มเข้ามาประกวดรอบไหนที่รู้สึกว่ามันกดดันมากที่สุดหนักใจมากที่สุดแล้วอาร์มทำยังไงถึงผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้
ครับผมรอบแรกเลยที่กดดันมากที่สุดครับก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้ก้าวเข้ามาเวทีอันทรงเกียรติแบบนี้นะครับผมก็เราไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ๆครับเคยประกวดแต่งานวัด
อ๋อ
ชนะก็ชนะก็ชนะก็ดีถ้าไม่ชนะก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรา
เออ
นี่ไง
อะไรประมาณนี้ครับ
เออ
เหมือนที่พวกเราเคยพูดอ่ะชนะก็ได้แต่ต้องแพ้ให้เป็น
ครับ
ถูกต้องเลย
ครับ
นี่แสดงว่าน้องและโรงเรียนทางอุตรดิตถ์เนี่ยเขาพยายามเตรียมมาแล้วคราวนี้คนเราเมื่อจะประสบความสำเร็จหรือทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีแรงบันดาลใจ
อืม
ครับ
แรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้อาร์มและโรงเรียนอุตรดิตถ์เนี่ยมาถึงเข้ามาถึงรอบลึกๆได้อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจนะครับอยู่ที่อยู่ที่คณะคุณครูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับที่ที่ให้แบบยังไงอะ
อืม
กำลังใจ
<laughs> ให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สอนสอนด้วยว่า ถ้าแพ้ไม่เป็นไรแล้วลูกเราไปหาประสบการณ์เราอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
อื
อืม
เรามีกำลังใจอยู่ตลอดเวลา
ม นี่นะ
ครอบครัวแล้วคุณพ่อคุณแม่
ครับ
เตรียมตัวมาเพื่อแพ้ด้วย
ครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
แต่ชนะก็ดี
ช่วยอืม
อันนี้มันคือป้องกันความผิดหวังไม่ใช่แค่การประกวดร้องเพลงไงคุณจะทำธุรกิจคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าตัวเองจะเจริญก้าวหน้าจะยิ่งใหญ่ไปได้เราต้องเตรียมไว้ครึ่งหนึ่งสำหรับการที่ไม่สมหวังแล้วเมื่อมันไม่สมหวังชีวิตเราก็จะไม่เตลิดเปิดเปิงอันนี้เป็นเป็นอุทาหรณ์ที่ดีเลยครับ
อืมค่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้บนเวทีชิงช้าสวรรค์อาร์ม นะฮะคำสอนของกรรมการท่านใด ที่อาร์มนั้นพอได้ฟังแล้วนำมาพัฒนาต่อไปจากของครูบาอาจารย์แต่นั่งแต่ละฤดู
ครับผมโหก็ต้องบอกว่า ได้คำสอนจากคณะกรรมการทุกๆท่านคืออย่างเต็มที่จริงๆครับ ขนาดแบบบางทีจบรายการแล้วอ่ะอาจารย์เดินออกก็ยังไปถามอีกว่าผมอะ ติดอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
เออน่าจะทำอะไรอีก
ก็คืออาจารย์ครับผมติดตรงไหนอีกอาจารย์ผมขอคำคำแนะนำจากคุณครู
อ๋อ
ครับ
เนี่ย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 ผมจะบอกให้นะอาร์มนี่คือความฉลาดของมนุษย์นะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ค่ะ
มนุษย์ถ้าไม่รู้
ถาม
อย่าเก็บไว้ตัวเดียวต้องถาม เขาบอกเคยไหมอาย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 
ครับ
ไอ้ครูไม่รู้วิชา
ครู อายภรรยาก็ไม่มีบุตร
ไม่มีลูกแล้วหลังจากที่ได้เป็น champ of the champ เนี่ยรู้สึกชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมอาม
ก็ก็เปลี่ยนไปนะครับก็คือไปไหนมาไหนจะมีคนรู้จักแม่ค้าทักอยู่ตลอด
เออ
ซื้อปลาดุกไหมคะ
ครับ
อย่างนี้เหรอไม่เกี่ยว
<laughs> น้องอาร์มไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ครับ ครับ
แล้วคิดว่ามาประกวดบนเวทีของเราต้องบอกว่าน้องอาร์มเนี่ย เหมือนประสบการณ์น้อยนะพี่โน้ตเพราะ
ทำไม
ครับ
ว่าหลายๆโรงเรียนที่เขามาเนี่ยเขาไม่เคยมาปีเดียวแล้วเขาได้เป็นแชมป์เลยอ่ะ
มา มาหลายๆปี
โอ้หลายๆปีถึงจะประสบความสำเร็จนี่มาถึงปุ๊บรอบแรกผ่านมารอบสองรอบสองรอบสามรอบสี่จนเป็นแชมป์และได้เป็น
เออ
champ of the champ เลย
Champ of the Champ ปีที่ห้า ได้แก่ โรงเรียนอุตรดิตถ์
ก็อยากบอกพ่อกับแม่นะครับวันนี้ อาร์มทำสำเร็จแล้วครับ
ตอนนี้เป็นศิลปินแล้ว
ครับผม
บอกซิว่าเป็นเป็นศิลปินได้ยังไงและตอนนี้อยู่ค่ายไหนกระแสตอบรับเป็นยังไง
ครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นศิลปินของสังกัดค่ายเพลินเพลงมิวสิกนะครับผมก็ตอนนี้ออกอัลบั้มแรกแล้วนะครับอัลบั้มชื่อว่าเพลงรักนักร้องครับผมซึ่ง
ค่ะ
นำบทเพลงเก่าๆนะครับของคุณครูสอนคีรีศรีประจวบนำไปร้องครับ
น่ะ นั่น
อ่าอย่างเช่นเพลงอะไรบ้างเอาสักเพลงนึก
น้ำท่วมน้องว่า
นี่
ดีกว่าฝนแล้
ตอนนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังงงว่า
ง
ค่ะ
น้ำท่วมหรือฝนแรงหรือว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงก็ยังงง
อะไรดีกว่า อยู่ค่ายเพลินเพลงมิวสิกนะคะวงเล็บสักนิดนึงก็ หนึ่งในผู้บริหารก็ครูเทียมของเรานี่เอง
ใช่ครับ
ครู
ละค่ะ
ผม
เทียมชุติเดชทองอยู่เนี่ย
ใช่แล้วค่ะก็เห็นความสามารถน้องอาร์มในรายการของเรานี่แหละต้องบอกรายการของเราเปรียบเสมือน
เอา
หน้าต่างบานหนึ่งที่เปิดโอกาสให้หลายๆคนได้เห็นความสามารถของน้องๆ
พวกเราเพียงแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่ในรายการชิงช้าสวรรค์ก็พยายามปรุงแต่งเสนอแนะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันเจรไน
ค่ะ
แต่ความเป็นเพชรความแวววาวมันก็อยู่ในตัวของน้องอาร์มเองเห็นว่าล่าสุดได้รับรางวัลอะไรนะลูก
ครับผมล่าสุดก็ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะครับในด้านของศิลปวัฒนธรรมนะครับด้านการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งครับ
โอ้โหเอาสุดยอดตบมือหน่อย
นี่ปรบมือเลย อันนี้ภูมิใจแทนวงตระกูลและโรงเรียนด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้อ่าใช้ชื่ออะไรคะน้องอาร์ม
ครับผมตอนนี้ก็ใช้ชื่ออาร์มชิงช้าสวรรค์ครับ
อาร์มชิงช้าสวรรค์
อาร์ม ถามหน่อยอาร์มมาประกวดในรายการชิงช้าสวรรค์เนี่ยอาร์มได้อะไรจากรายการชิงช้าสวรรค์บ้าง
ครับผมก็ตั้งแต่เข้ามาประกวดเลยนะครับก็ได้ความรู้นะครับจากคณะคณะกรรมการนะครับทุกๆท่านเลยนะครับนำกลับไป ปรับปรุงตัวเองนะครับผมแล้วก็ได้ได้เพื่อนนะครับจากหลายๆโรงเรียนนะครับมา คือเรามาแข่งขันกันเราก็ได้เพื่อนจากหลายๆโรงเรียนนะครับก็ ถือว่ารายการชิงช้าสวรรค์นะครับก็เป็นบันไดสู่ความฝันของอาร์มด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับคณะ คุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่ ช่วยสั่งสอนนะครับแล้วก็ เหมือนตัดสินเราด้วย
ชี้แนะ
นะครับผมแล้วก็ช่วยชี้แนะอาร์มด้วยครับผมแล้วก็ เหมือนเส้นทางฝันนี้นะครับอาร์มจะไปถึงจุดหมายได้นะครับก็อยู่ที่ ความเมตตาของแฟนๆนะครับทุกทุกท่านละกันครับ
ครับผมแหมปรบมือหน่อยคำพูดที่ดีมาก หมายถึงว่าเขาจะอยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ในโลกนี้ถ้าไม่มีแฟนเพลงและผู้สนับสนุนถ้าคิดว่าเด็กคนนี้พอที่จะเป็นศิลปินในใจท่านได้ก็ช่วยกันเชียร์ช่วยกันสนับสนุนผมว่าเขาเป็นเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของคนรักเพลงลูกทุ่งครับ
และนี่คืออีกหนึ่งศิลปินนะคะที่เราขอยกให้อยู่ในหอเกียรติยศค่ะน้องอาร์มอุตรดิตถ์ค่ะ น้องอาร์มครับมีอะไรพิเศษ
ครับและวันนี้นะครับชุดเครื่องนอนโตโต้ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้มอบผลิตภัณฑ์มูลค่า ห้าพัน บาท
ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะน้องอาร์มยังอยู่กับเรานะคะยังมีบทเพลงของอาจารย์สอนคีรีศรีประจวบมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะชิงช้ามาโชว์น้องจุ๋ยรออยู่ค่ะเดี๋ยวเตรียมรอลุ้นกันนะคะว่าโรงละครอักษรา King Power วันนี้เขานำโชว์อะไรมาฝากเราทางที่คุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดขอให้ชมค่ะ
วันนี้ก็พิเศษมากกว่าสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะว่า เราเอาศิลปะ ที่เรานำมาจากนางอักษราบายนสมัยขอมนะครับซึ่งแกะสลักอยู่บนหิน นะครับสมัยเก่าเลยแล้วก็ดึงท่าลำเนี่ยนำออกมาประยุกต์
ดูสิคะแดนเซอร์ทุ่งเสลี่ยมแต่ละคนตื่นเต้นมากกับโรงละครอักษรา
สวัสดีพี่บัวลอยคนสวยสิ
สวัสดีค่ะ
ส่วนนี้สวัสดีป้าพายเขาสิลูก
สวัสดีค่ะป้า
ไหนๆจะฟ้องแล้วเนี่ยฉันขอตีหายแค้นหน่อยเถอะ ป้าใจร้ายป้าใจร้าย
น้องอาร์มจากอุตรดิตถ์ค่ะแล้วก็จะมีนักดนตรีนะคะแล้วก็หางเครื่องค่ะจากโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยนะคะมาเล่นให้
ได้ ไหนเขาเรียกว่าอะไรยามศึกเราลบยามสงบเรารักกันแน่
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงแม่ค้าหน้านวลเคยนั่งเรือด่วนสายบ้านแพง ยายลง
เฮ้ยไอ้น้องหยุด ไม่ขายของ
ชุดเครื่องนอนโตโต้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า เอ เจ ดี วี ดี Home Theater